ในพระวรพุทธศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า ศาสนาของพระพุทธองค์นั้น จะมีอายุถึง 5,000 ปี ศาสนาจะเสื่อม ก็อยู่ที่คน ที่เข้ามาประพฤติบัติ คือพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ที่สำคัญคือพระสงฆ์ ถ้าพระสงฆ์ไม่ประพฤติบัติ อยู่ในศีลสมาธิปัญญา ก็เป็นเหตุ ที่จะทำให้ ไม่มีผู้ประพฤติบัติ หรือสืบต่อพระพุทธศาสนา ในสมัยเมื่อ เราได้เข้ามาบวชมาประพฤติบัติใหม่ๆ ได้ยินได้ฟัง ที่เล่าสืบต่อกันมาว่า ต่อไปในการข้างหน้า วัดป่าจะกลายเป็นวัดบ้าน วัดบ้านจะกลายเป็นคฤหัสถ์ อันนี้คือความเสื่อม ถ้าผู้ซึ่ง เข้ามาประพฤติปฏิบัติ จะอยู่วัดบ้านก็ดี ศึกษาพระธรรมวินัย ถ้าไม่บำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญาแล้ว การศึกษาก็เป็นเพียงความรู้ความจำ แต่ในทางตรงกันข้าม ก็ก่อให้เกิด กิเลส ก่อให้เกิด การแสวงหาลาภยศสรรเสริญ ซึ่งไม่เป็นไปเพื่อที่จะขูดเกลา ความโลภความโกรธความทุกข์ให้สิ้นไปจากใจ ของแต่ละบุคคล เมื่อคนเข้ามาบวช ในวรพุทธศาสนาโดยสมมุติ ไม่ประพฤติบัติในศีลสมาธิปัญญา ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ นี่พระโดยสมมุติ ถ้าอยู่วัดบ้านก็ดี เป็นผู้ซึ่งไม่ประพฤติบัติตามพระธรรมวินัย หรือประพฤติตนให้เหมือนกับฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย ก็ทำให้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเสื่อม ต่อพระพุทธศาสนา ทำให้ วัดบ้านก็กลายเป็นคฤหัสถ์ มีสภาวะไม่แตกต่างกัน แต่ถ้าผู้ซึ่ง ศึกษาพระธรรมวินัย และประพฤติปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา ก็สามารถที่จะทรง พระธรรมวินัยให้สืบต่อไปได้ ในวัดป่าก็เหมือนกัน ซึ่งพระปฏิบัติ ซึ่งสืบต่อกันมาตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นจนถึงหลวงพ่อชา มาจนถึงพวกเรา ถ้าไม่ทรง ธรรมวินัยคือศีลสมาธิปัญญา ไม่อยู่ในขอบเขตของศีลสมาธิปัญญาแล้ว แสวงหาลาภยศสรรเสริญหรือสิ่งต่างๆภายนอก อันเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดจิตใจเสื่อมถอย จากมรรคผลนิพพาน พระปฏิบัติเรา มีเพียงบริขาร8อาศัยปัจจัย4เพียงเพื่อประพฤติบัติภาวนา ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็เพียงพอแล้ว แต่บางทีก็แสวงหาปัจจัยซึ่งมากกว่าบริขาร8ทุกวันนี้มีความเจริญไม่ว่าจะทางโทรศัพท์หรือทางอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่ บางที ถ้ามีสิ่งต่างๆภายนอก บริขาร ที่ไม่เกี่ยวกับบริขาร8ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้จิตใจมีความกังวล มีความเสื่อมถอย จากการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา นี่สภาวะของวัดป่าก็จะกลายเป็นวัดบ้าน ไม่แตกต่างกัน หรือวัดบ้านก็จะกลายเป็นคฤหัสถ์ อันนี้หนทางแห่งความเสื่อม ของพระพุทธศาสนาที่จะทำให้ศาสนา สั้นเข้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาบวชมาประพฤติบัติ อยู่ในเพศภาคสพัส อันเป็น โอกาสที่จะ ทำให้จิตใจของเรานั้น มีความสะอาดมีความบริสุทธิ์ ทำให้จิตใจของเรานั้นบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ถ้าเราเจริญรอย ตามคำสอนของพระพุทธองค์ ในการบำเพ็ญศีล ให้อยู่ในขอบเขตของพระธรรมวินัย ศีล ควบคุมกายวาจาให้สงบเป็นสติวินัย สมาธิ ถ้ายังไม่เกิดมีขึ้น เราก็ต้องมีความอดทนมีความเพียร ในการที่จะ สำรวม ในยบทนั่งสมาธิเดินจงกรม มีความเพียรทำให้มากเจริญให้มาก เมื่อจิตใจของเรานั้นปรารภความเพียรอยู่เสมอ หาโอกาสหาเวลาในการที่จะ ฝึกจิตใจของเรา ด้วยการนั่งสมาธิหรือเดินจงกรม ทำให้มากเจริญให้มาก จิตใจของเรานั้นก็จะค่อยๆมีความสงบเกิดขึ้นทีเล็กทีน้อย มีปิติมีความสุขมีอุเบกขาเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา แต่ถ้าจิตของเรานั้นไม่มีสมาธิคือไม่มีความสงบ จิตของเรานั้น ก็จะหลง ยึดมั่นถือมั่นในสภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นใจของเรา เมื่อจิตเราหลงยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ว่าเป็นใจของเรา จึงก่อให้เกิดความทุกข์ การที่จะมีสติ มีปัญญารู้เท่าทันความจริง ของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น เราจะต้องฝึกหัด บำเพ็ญสมาธิภาวนา เพื่อให้จิตใจของเรานั้นสงบเป็นสมาธิ ถึงแม้ว่าในเบื้องต้นจิตใจเราจะหลง นึกคิดปรุงแต่งไปตามอารมณ์ไปตามอาการของจิตก็ตาม บางครั้งก็มีความฟุ้งซ่านไปเรื่องอดีต บางครั้งก็มีความฟุ้งซ่านไปเรื่องอนาคต บางครั้งก็มีความปรุงแต่งก่อให้เกิดความกังวลใจต่างๆ การทำสมาธิเพื่อที่จะให้มีสติมีสมาธิตั้งมั่นเพื่อให้จิตใจเราสงบ เมื่อจิตใจเราสงบความฟุ้งซ่านต่างๆก็หายไป ความสงบความเยือกเย็นใจก็เกิดขึ้น กำลังของสติ คือความระลึกได้ที่จะรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลส ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจเรานั้น เราก็จะเห็นได้ชัด สติเป็นทางสายเอก พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ ถ้าเราเผลอสติเราขาดสติ โลภก็ครอบงำใจของเรา ความโกรธก็ครอบงำใจของเรา ความพอใจความไม่พอใจก็ครอบงำใจของเรา เมื่อใจเราตกเป็นทาสของลมตกเป็นทาสของกิเลส ความทุกข์ก็ย่อมเกิดขึ้นภายในจิตใจของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นการกระทำความเพียร เป็นเครื่องที่จะแผดเผากิเลส ให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเราหรือทำให้สิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคล การบำเพ็ญศีลของพระเราให้เป็นปกติ มีพระปาติโมกข์สำรวมอินทรีย์สังวรทั้งหลาย คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย ใจของเรา สิ่งที่สำคัญคือสำรวมใจของเรามีสติ ที่จะเฝ้าดูแลรักษาจิตใจของเรา รู้เท่าทันอารมณ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เกิดความรู้สึกความพอใจความไม่พอใจ เราจะต้องมีสติมีปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ พิจารณาอารมณ์ให้เห็นความไม่เที่ยง ของความพอใจและความไม่พอใจ ปล่อยวางอารมณ์ออกไปให้จิตเป็นกลาง มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาที่จะพิจารณา เห็นอารมณ์อยู่ภายในจิตใจของเราอยู่เสมอ ใจของเรานั้นจะวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ได้ แม้ในเบื้องต้น เราจะวางอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจ เพียงชั่วคราวก็ตาม แต่เราก็สามารถที่จะควบคุมจิตใจของเรานั้นไม่ให้ตกเป็นทาสของอารมณ์เป็นทาสของกิเลสได้ เพราะเมื่อเรามีสติมีสมาธิตั้งมั่น อารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจะเกิดความพอใจความไม่พอใจ หรือความเฉยๆก็ตาม สติปัญญาจะหมุนรอบอารมณ์จะรู้เท่าทันอารมณ์ จะพิจารณา ละความโลภละความโกรธ ละความทุกข์ออกไปจากจิตใจของเราได้ทุกๆขณะจิต เพราะกำลังของสติปัญญาซึ่งเกิดขึ้นจากการอบรมสมาธิ แต่ถ้าเราไม่มีสมาธิ ไม่มีความสงบของใจ การที่จะให้มีสติ ที่จะระลึกรู้หรือระลึก ได้รู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลส ก็เป็นสิ่งซึ่งเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นการทำสมาธิภาวนา สำหรับพระเราเป็นงานเป็นหน้าที่ของพระเรา เพราะเราวางภาระหน้าที่การงานต่างๆภายนอก ในการแสวงหาทรัพย์ทั้งหลาย แต่เราเปลี่ยนมา เป็นการแสวงหาอริยทรัพย์ภายใน เอาเวลาทั้งหมดมาฝึกหัดอบรมจิตใจของเรา ทำหน้าที่การงานด้วยการทำสมาธิภาวนา มีสติมีปัญญาที่จะหาอุบาย ให้เกิดศรัทธาความเพียรในการปรารภความเพียรอยู่เสมอ ในเบื้องต้น เมื่อสมาธิยังไม่เกิดขึ้น ก็พึงมีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอย รู้จักแบ่งเวลา หาปฏิปทาที่เหมาะสม ที่พอดีสำหรับตัวเราให้ได้ ว่าจำวัดขนาดไหนจึงจะพอดี ฉันภัตตาหารขนาดไหนจึงจะพอดี ทำความเพียรขนาดไหนสมาธิจึงเกิดขึ้น ถ้าทำความเพียรน้อย ศีลสมาธิปัญญาไม่มั่นคง กิเลสความโลภความโกรธความหลงก็ครอบงำจิตใจของเรา ถ้าศีลสมาธิปัญญาเข้มแข็ง ความโลภความโกรธ ความหลงก็บรรเทาบางไปจากจิตใจของเรา กำลังของ ศีลสมาธิปัญญาเป็นกำลังที่จะต่อสู้กับกิเลสคือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย อันเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นพระเรา เมื่อสมาธิยังไม่เกิดขึ้น พึงหาโอกาสหาเวลาที่จะเดินจงกรมให้มากนั่งสมาธิให้มาก ทำความเพียร ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเราฝึกหัดอบรมจิตใจเรานั้น จนสงบเป็นสมาธิ เมื่อมีสติมีสมาธิเกิดขึ้นสามารถที่จะทรงสมาธิได้ ทั้งในอิริยาบถนั่งสมาธิก็ตาม เดินจงกรมก็ตาม หรือในอิริยาบถทั่วไปไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไร จิตของเรานั้นสงบเป็นหนึ่ง เป็นเอกตาลมเอกตาจิต เมื่อนั้นเราจะมีสติ ที่จะเห็นอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเราทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความโลภความโกรธ ความยินดีในกามทั้งหลายก็ตาม เราจะมีสติมีปัญญาที่จะรู้เท่าทัน ที่จะพิจารณา ละความโลภละความโกรธ ละความพอใจความไม่พอใจออกไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์ หน้าที่การงานของสติปัญญา ก็ออกพิจารณากายในกายนี้ อันเป็นเหตุ ที่จะให้ จิตใจของเรานั้นคลายจากความหลง เพราะใจของเราทุกคนมีความหลงยึดมั่นถือมั่นในอัตภาพตัวตนอันนี้ ว่าเป็นตัวตนของเรา จึงก่อให้เกิดความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการพิจารณากายในกายนี้จะเป็นเครื่องไถ่ถอน ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน เมื่อจิตของเรานั้นสงบเป็นสมาธิ เมื่อจิตถอนออกจากความสงบ เริ่มมีความรู้สึกนึกคิด ก็ให้ยกร่างกายของเราขึ้นมาพิจารณา จะพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังหรือกระดูก หรืออาการ32ส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายเราก็ได้ ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน หรือบางคนเมื่อจิตสงบแล้วเกิดนิมิตอสุภกรรมฐานเกิดขึ้นมา จะเห็นร่างกายบุคคลอื่น เป็นซากศพก็ตาม จะเห็นร่างกายเราเป็นซากศพก็ตามมีสภาวะ เป็นอสุภกรรมฐานเน่าบ้างแห้งบ้างก็ตาม ก็มีสติ กำหนดดูสภาวะอันนั้น บางครั้งสภาวะนิมิตนั้นก็แปรเปลี่ยนไป ให้เห็นความเสื่อมความแตกสลายลงไป เมื่อจิตเราเห็นเช่นนั้นจิตของเรานั้นก็จะรวมเป็นสมาธิ ด้วยสมาธิอบรมปัญญา ปัญญาก็อบรมสมาธิให้จิตเราสงบ เมื่อจิตถอนออกจากความสงบ ก็จะมีสติมีสมาธิที่ตั้งมั่น มีจิตใจซึ่งไม่หวั่นไหวกับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ด้วยการบำเพ็ญภาวนาเช่นนี้อยู่เสมอ ในการที่จะมีสติมีปัญญาพิจารณากายในกาย จะพิจารณาเป็นธาตุกรรมฐานก็ตามหรือสภาพกรรมฐานก็ตาม หรือจะพิจารณาร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตาม สติปัญญาต้องพิจารณา ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ จิตจึงจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้ ออกไปทีเล็กทีน้อย เมื่อมีอารมณ์ความโลภเกิดขึ้นก็รู้จักมีสติมีปัญญาพิจารณา ละความโลภออกไปจากใจของเรา โดยเฉพาะพระเราเมื่อเราไม่ปรารถนาวัตถุธาตุต่างๆภายนอก เราใส่บริขาร8ปัจจัยทั้ง4เพียงเพื่อไปประพฤติบัติวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง มีความมักน้อยสันโดษ พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ก็เป็นเครื่องที่จะ ควบคุมจิตใจของเรานั้นไม่ให้เกิดกิเลสตัณหา ไม่ให้เกิดความโลภเกิดขึ้นภายในใจของเรา อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราควบคุมกายวาจาด้วยศีลควบคุมใจด้วยสมาธิ เจริญเมตตาภาวนาอยู่เสมอ ก็จะเป็นเครื่องที่จะแก้อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจความอาฆาตพยาบาทให้ออกไปจากจิตใจเราได้ สติปัญญา ซึ่งมีศีลเป็นพื้นฐานมีสมาธิเป็นท่ามกลาง สติปัญญาของเรานั้น ก็จะมีอุบายอันแยบคาย ที่จะพิจารณาละความโกรธละความไม่พอใจ ออกไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต จิตเราก็ว่างจากอารมณ์มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน เมื่อมีอารมณ์เราก็พิจารณาอารมณ์ เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา การดำเนินไปเช่นนี้จะเป็นหนทาง ที่จะดำเนินไป เพื่อละกิเลสละความโลภละความโกรธ ละความยินดีในกามทั้งหลายให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเราทีเล็กทีน้อย เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรที่จะ มีความอดทนมีความเพียรไม่ประมาทในชีวิต เมื่อเราเข้ามาอยู่ในเพศผ้ากาสาวพัสตร์อันเป็นธงชัยของพระลาน ก็ให้มีความมุ่งหวังมีความมุ่งมั่นในการประพฤติบัติภาวนาไม่ท้อถอย การประพฤติบัติภาวนานั้นไม่มีอะไรมาก การประพฤติบัติภาวนา ก็ประพฤติบัติ มีเรื่องของกายเรื่องของใจเท่านั้นแหละ เรื่องของกายเราก็พิจารณา ด้วยความ มีสติปัญญาแยบคาย ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายตน เรื่องของใจก็มีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง อันมีความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของแต่ละบุคคล ความเพียรนั้นจึงจะเป็นเครื่องแผดเผากิเลสภายในจิตใจของเราได้การประพฤติบัติภาวนา ในทุกๆวันสำหรับพระเรา ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่พึงมีสติกำกับจิตใจเราไปตลอด ตั้งแต่ตื่นจากจำวัด มีสติกำกับจิตใจเราไปตลอด เมื่อเราเผลอสติเราก็ตั้งสติ คือความระลึกได้ขึ้นมา อยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนา ทำเช่นนี้อยู่เสมอๆสติสมาธิจะเกิดขึ้น เมื่อเรามีอารมณ์เกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็มีสติปัญญาแยบคายที่จะพิจารณา ปล่อยวางอารมณ์ ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจ ออกไปจากจิตใจของเราได้ในปัจจุบัน การกระทำเช่นนี้อยู่ทุกๆขณะจิต จะเป็นเครื่องที่จะ ซักฟอกจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ ด้วยการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา การประพฤติบัตินั้นไม่ใช่เป็นสิ่งซึ่งยากลำบากอะไร ถ้าเรามีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอย เอาใบให้กับศรัทธาในการกระทำความเพียรอยู่ทุกๆวัน พระพุทธองค์ท่านทรงสอนพุทธบริษัททั้งหลาย ก็สอนคนเรานี่แหละ ปฏิบัติ ให้ประพฤติบัติในศีลในสมาธิปัญญาเพื่อที่จะได้รู้แจ้ง ในอริยสัจสี่ คือกำหนดให้รู้ถึงความทุกข์ กำหนดให้รู้ถึงสาเหตุที่เกิดทุกข์ กำหนดให้รู้ถึงความดับความทุกข์ กำหนดให้รู้ถึงข้อประพฤติปฏิบัติ อันเป็นไปเพื่อที่จะดับความทุกข์ ถ้าเราสามารถที่จะปฏิบัติได้โดยสะดวก เพราะไม่มีภาระ หน้าที่การงานต่างๆให้เป็นเครื่องกังวลใจ ไม่มีภาระภายในครอบครัว เพราะฉะนั้นเมื่อเรามุ่งหวังแห่งการประพฤติบัติ ก็พึงอย่าคลายความเพียร ในทุกๆวันไม่ว่าเราจะขยันก็ทำความเพียร ขี้เกียจเราก็ฝืนทำเป็นหลักแห่งการประพฤติบัติ เรื่องอารมณ์เรื่องกิเลสนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งต่างๆภายนอก เกิดขึ้นภายในจิตใจของแต่ละบุคคล เพียงแต่ว่าเรามีสติเฝ้าดูใจของเราเราก็เห็นอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง อันเป็นอาการของจิตซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของแต่ละบุคคล แต่ถ้าเราไม่มีสมาธิก็จะไม่ก่อให้เกิดสติซึ่งตั้งมั่น เมื่อเราไม่มีสติ คือความระลึกได้จิตของเรานั้นก็จะหลงกับอารมณ์ หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภความโกรธ ความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นใจของเราไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้จิตของเรานั้นแยกจากอารมณ์เราก็ต้องฝึกหัด ทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอ จนกระทั่งจิตเป็นหนึ่งเป็นเอกตารมณ์เอกตาจิต เมื่อจิตเราเป็นหนึ่งจิตเราก็จะแยกจากอารมณ์ อารมณ์ ที่เกิดขึ้นที่ใจเป็นเพียงอาการของจิต มีความเกิดขึ้นและก็มีความดับไปเป็นธรรมดา สติปัญญาก็จะเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ แต่ว่าถ้าอารมณ์นั้นไม่ดับเราก็ต้องหาอุบายปัญญาในการที่จะพิจารณา ละอารมณ์ทุกอารมณ์ออกไปจากจิตใจของเรา แต่ถ้ากำลังของสติปัญญาไม่เพียงพอ เราก็พักจิตในความสงบด้วยการทำสมาธิเพื่อที่จะตัดอารมณ์ ออกไปจากจิตใจของเราอยู่เสมอ ทำจิตเรานั้นให้ว่างจากอารมณ์ ถ้าเราบำเพ็ญศีล เป็นพื้นฐานบำเพ็ญสมาธิเป็นท่ามกลาง สติปัญญานั้นก็จะหมุนตัวไป พิจารณาอารมณ์ เมื่อมีอารมณ์ เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา เมื่อมีทุกขเวทนาทางกายเกิดขึ้น ก็มีสติมีปัญญา ที่จะแยกจิตออกจากกายออกจากเวทนา เห็นว่ากายก็ส่วนหนึ่งเวทนาก็ส่วนหนึ่งใจก็ส่วนหนึ่ง ถ้าเราพิจารณากายในกายอยู่เสมอพิจารณาในเวทนาในเวทนาอยู่เสมอ จิตเราจะมีความชำนาญ ในการใช้สติปัญญาพิจารณาที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน มีสติมีปัญญาที่จะพิจารณาปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในเวทนา เวทนาทางกายก็ดีเวทนาทางใจก็ดี เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายไม่ควรที่จะประมาทในชีวิต ในแต่ละวันแต่ละคืนอย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ถึงแม้คนทั้งหลายจะเพลิดเพลิน หลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายก็ตาม แต่สมณะเราควรที่จะหลีกเล้น อยู่ในสถานที่สงบสงัด ฝึกหัดอบรมจิตใจเรานั้นให้สงบด้วยการทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอ เมื่อความสงบเกิดขึ้นแล้วก็ใช้สติปัญญา ในการที่จะพิจารณากายในกายพิจารณาเวทนาในเวทนา พิจารณาจิตในจิตพิจารณาธรรมในธรรม เพื่อการที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากจิตใจของเรานั้นโดยสิ้นเชิง ถ้าตราบใดกิเลสยังมีอยู่ภายในจิตใจของเรา เราทั้งหลายก็ไม่ควรที่จะคลายความเพียร เพราะหน้าที่แห่งการประพฤติบัติ หน้าที่ ในการที่เข้ามาอยู่ในเพศพระกาสาวพัสนั้น การประพฤติบัติ ของพวกเราทั้งหลายก็ให้เป็นไปเพื่อ ที่จะทำให้แจ้งถึงพระนิพพานโดยถ่ายเดียว เพราะฉะนั้นพึงระลึกถึง พระพุทธองค์เป็นแบบอย่าง พึงระลึกถึงพระอรหันตสาวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นแบบอย่าง ก็จะทำให้เกิดศรัทธาในการประพฤติบัติ ในการที่จะ ประพฤติบัติอันเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
นั้น